Who was I to make you wait? Just one chance, just one breath, just in case there's just one left. 'Cause you know, you know, you know, I love you. I loved you all along. I miss you. Been far away for far too long. I keep dreaming you'll be with me and you never go. Stop breathing if I don't see you anymore.
พี่น้อยครับ รายการท่องเที่ยวครับพี่ไม่ใช่คาราโอเกะ
ขัดใจจริงๆเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเปิดมาถูกช่องแล้วค่ะ นี่คือรายการเที่ยวละไม Thailand World คุณผู้ชมพบกับน้อยเช่นเคยนะคะ บรรยากาศเนี่ย สดชื่นมากๆเลยก็เลยเผลอไผลคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของพีเสดิร์ดนะคะ <laughs> อ๋อลืมบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่า ตอนนี้นะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พูดถึงที่นี่แล้ว ทุกๆคนคงจะรู้จัก น้ำตกที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังมีสถานที่อื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวนะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมกันค่ะ ระหว่างนี้บรรเลง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแห่งนี้นะคะ เป็นน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ ที่มีชั้นต่างๆลดหลั่นกันลงมาถึง 7 ชั้น ตั้งอยู่ริมทะเลสาบบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ โดยน้ำจากน้ำตกไหลมาจากต้นน้ำของเทือกเขากะลา ซึ่งเป็นป่าดิบเขาแล้ง ทางทิศตะวันออกของอุทยาน และไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ หัวหน้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอกันนานนะคะหัวหน้า
สวัสดีครับ ก็เป็นปีแล้วครับ
นี่คราวที่แล้วนี่นะคะได้มาเนี่ยจะไปไม่ถึงน้ำตกผาสวรรค์ค่ะหัวหน้าตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้ปีที่แล้วเข้าไม่ได้เพราะสะพานขาดนะฮะแต่ปีนี้สะพานดีแล้วแต่ก็ทางก็ยังลำบากอยู่เดี๋ยวลองเข้าไปดูจะประทับใจมากเพราะลำบากจริงๆ
ใช่ค่ะ ต้องลองดูนะคะแต่ที่แน่ๆที่นี่เนี่ยคราวที่แล้วไปถึงแค่ชั้น
ต้องลองดู ครับ
5 ชั้นบนสุดยังไปไม่ถึงค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู
โอ้
สวยทุกชั้นนะครับ
สวยทุกชั้นใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันเลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
ไปเลยค่ะ ชั้นที่ 5ชื่อว่าไหลจนหลง
ที่ฉัน ไหล จนหลงคือคำนี้คำว่าไหลจนหลงบางคนก็คิดว่า ลุ่มหลงเพราะอะไร
ค่ะ
คำว่าหลงก็คือน้ำตกสายใหญ่นะฮะก็จะไหลลงไปด้านซ้ายมือนี่เลยแต่จะมีอีกสายหนึ่งที่ไหลลงมาลงหลุมยุบ
อ๋อ
นะฮะแล้วไปโผล่ตรงชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ไปโผล่ที่ชั้นหนึ่งเลย
นะคะนี่ถ้าเราเห็นจากมองจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาหายไปเลย
นะฮะ ครับ เขาหายไปเลยครับ
ตอนนี้ถึงน้ำตกชั้นที่ 6แล้วใช่ไหมคะหัวหน้า
ชั้น ครับดงผีเสื้อครับ
ดงผีเสื้อ
ครับ
ชื่อนี้เพราะว่า
สมัยก่อน มีผีเสื้อมีโป่งเยอะ แล้วก็ผีเสื้อจะมาลงกันนะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นพวกลิงเค็มก็จะมาอยู่ที่นี่เลยเรียกว่าดงผีเสื้อครับ
ชั้นนี้ก็สวยค่ะ
ชั้นสวย
จะเห็นเป็นม่านยาวไป
ครับเขตเป็นน่าน จะเป็นฉากยาว แต่ส่วนนั้นจะเป็นซุงเป็นอนุสรณ์สมัยก่อนเขาทำไม้กันนะฮะเป็นท่อนซุงที่หลงเหลือยังเก็บไปไม่หมด
อ๋อ
ก็ให้เห็นว่าการทำไม้สมัยก่อนเนี่ย เป็นการทำโดยที่มักง่ายนะฮะตัดเสร็จแล้วก็ถีบลงน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
น้ำตกจะเสียอะไรชั้นเขาก็ไม่ได้รับคำนึงกันสมัยก่อน
โอ้ค่ะ
เนี่ยฮะมันก็เลยเป็นมหาแต่โชคดีที่ตอนนี้มันเลิกไปหลายสิบปีแล้ว ระบบนิเวศก็กลับคืนมาแต่สมัยก่อนเขาคงไม่ได้คำนึงตรงนี้กันนะฮะนี่ก็ได้เห็นว่าท่อนซุงเนี่ยเป็นหลักฐานไว้นะฮะเพราะที่นี่คือการทำไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้ยางไม้แดงเยอะที่นี่
หัวหน้าคะตอนนี้เราถึงที่ชั้น7แล้วใช่ไหมคะชื่อว่าอะไรคะ
ครับชั้น7ครับ ร่มเกล้าครับ
ร่มเกล้า
ร่มเกล้าร่มเกล้า
ทำไมชื่อนี้คะ
ก็คงเป็นสองอย่างนะฮะอย่างแรกก็คง มีต้นไม้ที่คุมซึ่งเราไม่ร้อนอันที่สองก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลมันเป็นคนร่มเกล้ามันก็เลยไปได้แล้วก็มันก็คล้องจองมาตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งแล้วก็มาลงนี้
อ๋อ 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 ค่ะ
นะฮะก็เป็นชั้นที่สวย
แล้วนี่ตอนนี้สุดแค่ตรงนี้แล้วเหรอคะขึ้นไปเกินกว่านี้มีอะไรคะ
ครับ ก็ขึ้นไปก็เป็นลานข้างบนนะแต่ขึ้นลึกขึ้นไปประมาณสักกิโล2
มีลาน
กิโลจะเป็นอ่างน้ำซึ่งเขาเรียกว่าอ่างแก้วมันจะน้ำจะไหลรวมเป็นหินอยู่แล้วเขาก็จะไหลลงมานะแต่นักท่องเที่ยวทั่วไปเราจะให้เที่ยวอยู่แค่ตรงนี้
ค่ะ
ทั่วไปแค่นี้เพราะขึ้นไปมันก็จะ ไปไกลขึ้นมากเกินไป
อ๋อค่ะ
จะดูแลลำบากประการสำคัญก็คือจะไม่มีการ เอาอาหารมาทานเอาเหล้ามาทานในที่นี่ดื่มกันไม่มี
ใครจะเอาข้าวเหนียวมากินกับน้ำตกนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้จะมีจุดที่ให้ทานอยู่ข้างล่างนะฮะตรงนี้ก็จะมาเล่นน้ำอะไรกันเสร็จแล้วก็กลับลงไปนะฮะไม่ให้เอาอาหารอะไรขึ้นมา
อ๋อค่ะ โหหัวหน้าคะ
ครับ
คราวนี้ถือว่าเก็บตกได้ครบทุกชั้นเลยนะคะ
ครับ
เที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครบ 7ชั้น
ครับ ครับ
สวยตามคำร่ำลือจริงค่ะหัวหน้า
ก็สวยจริงแหละครับสวยนะครับ
แหมอย่างนี้เขาเรียกว่ามันแบบว่าเหมือนการ warm อะค่ะ warm up เฉยๆเครื่องมันยังร้อนอยู่เลยอยากจะไปน้ำตกผาสวรรค์ต่อเลยค่ะหัวหน้า
ครับผม ครับผม ครับ เดี๋ยวจะไปต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมแนะนำนิดได้ไหมครับถ้าไปผาสวรรค์นี่นะต้องหาชุดที่มันทะมัดทะแมงหน่อยเพราะจะไม่ได้เดินสะดวกแบบนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อเหรอคะ ไฮโซมีเพชรอย่างนี้ไม่เหมาะเหรอคะ
อ๋อไม่ได้หรอกครับเพราะทางเขาลำบากนิดนึง
โหหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะรู้เองครับขอให้เตรียมไปเลยครับต้องเตรียมชุดไป
เอ๊ะหัวหน้าไปด้วยกันไหมคะ
พอดีผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวจะให้เจ้าที่ฝาไปก็แล้วกัน
อ๋อถ้างั้นวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฮโซ ไม่เหมาะ
เที่ยวละไม Thailand World.